สวัสดีค่ะ สวัสดีนานาตกปลาทุกท่านนะคะ วันนี้เมียพาหมาน Fishing พานานาทุกคนมาแถวคลองลำปาวกันนะคะ ทุกคน อันนี้บรรยากาศ นี่นะคะ นี่บรรยากาศคนเยอะมากเลยค่ะ เออ เนี่ยเราเราเจอนะทางอุบลเพิ่นได้ปลาห้าสิบกว่าตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวมาติดตามดูนะคะ ทุกคนว่าเราจะลงหมายไหนแล้วก็มาติดตามดูว่าพวกเราจะได้ปลากี่หางกันนะคะ ทุกคน ไว้ติดตามดูค่ะ อ่ะนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูปลาของน้าทางอุบล แกได้ปลาแล้วค่ะทุกคนดู นี่ค่ะ นี่
เขาสิเบื้องส่องขึ้นเนี่ย
<laughs> อันนี้นะทางอุบลนะคะ เรามาขอถ่าย น้าคนนี้ได้ปลาประมาณเจ็ดสิบกว่าตัวแล้วนะคะทุกคน
เรียบร้อยครับ
โอ้โห
ลูกมัน ลูกมัน
เนี่ย นี่ค่ะ
ทำไมไม่แย่มันคือคำบอก
ค่ะเราเรามาดูปลาของน้าทางอุบลนะคะ อันนี้คือ ปลาที่น้าได้นะคะ ทุกคนเต็ม เต็มบ่อเลยค่ะ ทุกคนใครสนใจก็ทักมาถามน้าได้นะคะเฟซเฟซบุ๊กชื่อว่าอะไรนะคะ
สุรชัยลักโค
เออเฟซบุ๊กสุรชัยรักโคตรนะคะ ใครที่อยู่ทางอุบลติดต่อน้าได้นะคะ ทุกคน นี่นะคะ ทุกคนปลา
คิดอยู่เอาไงดีวะไม่รู้นะยูโรเจ้าผมขึ้นเขาได้สามสิบกว่าตัว
ตอนนี้เรากำลังเตรียมเบ็ดอยู่นะคะ ทุกคน วันนี้เราลงเบ็ดกี่คันคะ
สี่ขั้น
อ่าเราลงเบ็ดสี่คันนะคะ แล้วก็มีของของน้องสามคันของพ่อสามคันนะคะ แต่นะสุรชัยลงเบ็ดไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือสภาพหมายของเรานะคะ ทุกคนที่เราจะ
เป็นจังไดเนาะไอ้สูเนี่ยพี่นั่น
ตรงเบ็ด นี่ค่ะ
วางแผนว่าจะให้อ้ายเหลือจักสองคันเด้อมื้อแลง นี่ว่าอ้าย ลูกพี่แห้งเบิดแล้วเหลือสองคันเด้อเที่ยคุยกันมาเด้อนี่
นี่นะคะวิวมีภูเขา
ฮะ
ลดลง
มันบ่ขาดเด้อหาว่าไป รับใส่นะ
ขณะนี้เราก็กำลังจะลงเบ็ดนะคะทุกคนตอนนี้ก็เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะคะเรากำลังจะเตรียมเหยื่อแล้วก็เตรียมดวงเบ็ดนะคะทุกคนในการที่เราจะลงเบ็ดสำหรับสูตรเหยื่อของเรานะคะนานาที่สนใจสามารถดูในคลิปของเราได้นะคะจะมีสูตรเหยื่อแล้วก็วิธีการผสมแล้วก็หัวเชื้อต่างๆเราบอกในคลิปของเราแล้วนะคะสามารถดูได้นะคะที่ช่องเมียผ้าหมาน Fishing นะคะถ้านานาคนไหนสนใจเกี่ยวกับเหยื่อสวายนะคะสามารถเข้าไปดูได้ ช่วงนี้บรรยากาศก็ฝนตกปล่อยๆนะคะแต่ว่าไม่ถือกับว่าแรงนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าปลาจะกินหรือเปล่านะคะทุกคนเดี๋ยวมาติดตามดูกันเนาะ ว่าวันนี้เราจะได้ปลาหรือเปล่านะคะ เรามาสองวันหนึ่งคืนนะคะทุกคน
ว่างกันนะ
เราใช้ขนมปังฟาร์มเฮาส์สีแดงนะคะในการเกี่ยว เกี่ยวตกปลานะคะทุกคน ส่วน เหยื่อผสมของเราก็สามารถซื้อได้ตาม ร้านค้าตกปลานะคะถ้ามันเป็นขนมปังต่างๆเนาะขนมปังก็จะมีหลายยี่ห้อนะคะทุกคน อันนี้ที่เราหาได้ก็จะเป็นเหยื่อตกปลาซุปเปอร์ริโอนะคะปังปั่น ใช้ตกปลาเกล็ดและปลาหนัง บางครั้งเราก็ใช้ของลุงดอนแบบนี้ค่ะแล้วแล้วแต่ว่าร้านที่เราไปซื้อเขามี ขนมปังยี่ห้อไหนนะคะเราก็จะซื้อมาเราไม่ได้จำกัดนะคะว่า ต้องเป็น เหยื่อ ต้องเป็นขนมปังยี่ห้อนี้เท่านั้นนะคะเราใช้ขนมปังทุกยี่ห้อ อันนี้เราใช้ตะกั่วใหญ่ไหมคะ
ขีดนึง
ตะกั่วหนึ่งขีด
หนึ่งขีด
ดวงเบ็ดใช้เบอร์ไหนคะ
เบอร์สิบสามครับ
ดวงเบ็ดเราใช้เบอร์สิบสามนะคะทุกคน เราจะลงเบ็ดคันแรกนะคะทุกคน นี่นะคะกำลังจะลงเบ็ด ไม้แรกค่ะเบ็ด ตรงนี้ที่เรามาเป็นคลองลำปาวนะคะ ทุกคนไม่ใช่คลองลำพันชาติ พอดีว่ามีนานาแถวคลองลำพันชาติบอกว่าน้ำลดแล้ว เหมือนปลามันไม่ค่อยกินนะคะ ทุกคน เราก็เลยลองมาคลองลำปาวดูนะคะแต่
สิบเมตร หกเจ็ดเมตรอยู่บ่
เราไม่รู้ว่าวันวันที่เรามาปลาจะกินหรือเปล่านะคะ ทุกคน ตัวแรกค่ะทุกคน โอ้ พ่อสามารถลากขึ้นมาได้นะเนี่ย มันเป็นหาดทราย เนาะ โอ้ โห โหใสใสสวย big big ตัว big ตัว big
จับไปที่เหลา จับไป บ้าบ่ นี่นี่ แต้มแรกแต้มแรก โอ้โอ้โอ้ เอาครีมใช่นะ โอ้ใส่ครีมพี่นะ
ออกแล้ว โอ้ทุกคนดูค่ะไซส์สวยมากเลยค่ะทุกคน
โอ้ยตากินก็เดียวเห็นแต่อยู่อ้วนคิดไม่เห็น
ตัวนี้น่าจะประมาณกี่โลนี่
เจ็บเจ็บ
โอ้เฮ้ยจับจับโชว์หน่อย นี่ ทุกคนดูค่ะ
ไอ้
เหยื่อดีเหยื่อเด็ดแห่งอุบลราชธานี
โอ้ยอายเขินเด้เนาะ
อายุอุบลบ่ครับ
อืม
ผมก็ไปอุบลดูอยู่เลย อย่าสวายเมิน เขาลองส่ง
นักล่า สวายดับ
นักล่าแม่น้ำโขง
<laughs>
ว่าแนวตักเบิ่งในสุดยอดอู้ของแท้วะ
ดูที่ตักก็รู้นะคะว่าเซียนแค่ไหน
งามงามดีเด้อเปลี่ยนแง่ไม่จริงตำดอก
อ้าว
เหมือนเป็นจังไดก่อนอย่าง ว่ามันเบ็ดง่างบ่
หลุดไปแล้วนะคะทุกคน โอ้ตัวใหญ่มากเลยเนาะโอ้เสียดาย
ใหญ่เด้อหั่นบางอย่างนี่เจ็ดแปด
อืม
หนึ่ง
ลงไปแล้วค่ะทุกคน
แห้งโลด ไปไกล้
โอ คันเดียวก็เสียวได้นะคะ
ไปหาจุ
เนี่ย
จุบเด้อแม่งมันไปฟัง
งูอีกเลี้ยว
เฮ้ย
นี่โอ้ยจะเอาอย่างอีก
ทุกคนดูค่ะ
โอ้ยโอ้ยเตี้ยนย้อนหลายเถอะ
อืม โอ้โห
นี่ใส่ได้เอาใส่เอาใส่เรียกว่าไง โอ้แม่ขึ้นหนักตัวตัวนี้นะ
โอ้ปลากินย้อนเนาะ
ปลากินย้อนมากเลยนะคะทุกคน เขาว่าตัวนั้นก็เหมือนกันนั่นแหละ
โอ้ยมันจะเพิ่งนั่งลง โอ้มันยังบ่ยอมไงพุ่นน่ะ วายมือตักแม่ให้มันโดดได้จังได
โอเค ตัวที่สอง
เอามันหวานตัวแรก
รู้งี้กูดึงเองดีกว่า
ปลาปลาย้อนมาบักไก่
ห้าหมอดอุตส่าห์ทอมก็ได้ โอ้ตรงเปิดหมอแมทเบิ่งตลอดด้วยเมื่อคืนนี้
โอ้
วัด
เนี่ยค่ะ
ต้องใส่กระดิ่งมา
นี่มีฟอดอยู่บ่ อีฟอดบ่ดีบ่
ตัวนี้ก็น่าจะประมาณสามกิโลนะคะทุกคน
ที่ฟอร์ดีอยู่เดินอยู่
เอาละค่ะ ตัวนี้ดู โอ้โห ปลากินย้อนมากนะคะทุกคน ไม่ไม่กดคันแล้วก็ไม่ ส่งสัญญาณ
เก็บเลยเว้ย บอลอยู่ได้เอาอยู่ ต้องไปของมันลูกพี่เลย นั่งรักมันต้อง เดี๋ยวเราก็ได้
ต่ำ
แม่เอ็นอาร์ตโปรดเนาะ ลูกพ่อแล้วเลยอาร์ตโปรด
โอ้โห
โอ้หัวบาทดีเลย เอ้ามันก็เป็นหัวบาทสองตัว นี่ดิ
หัวปลาสองตัวเลยครับ
สองตัวเลยดิ
ว่าบาทน่ากระสอบนี่
โอ
โอ้
้
ย มันหัวบาทตัวนึงไหม
ไป
ไปก็น่าจะ
เจ็ดหกเจ็ดผู้หลังอ้วนมาใคร
เหรอ โอ
โอ้ยบ่หอดดอกมั้นหาวะ โอ้ยคนขึ้นมาหลายสนุกกู คนขึ้นมาหลาย โอ้ยใส่เกียร์เงี้ยมันยิ้มบ่นี่ท้องไทยกันเลย
อันนี้ตัวที่สาม
เรือก็ยุ่งก่อน
ลากไปหันเนี่ย
ของวันนะคะทุกคน
แล้วก็ยุ่งได้ไหนไอ้
อยู่ใน
เอาหมดคือแบบปลาจีโดดลงน้ำดิเนี่ย
กอง
เอาไปเนี่ย
ดีของหมอแบบ
มาอีกแล้วค่ะทุกคน อันนี้คือเรากำลังนั่งคุยกัน เราไม่เห็นปลากินนะคะเพราะว่าสัญญาณก็ไม่เก่งอะ
ของเก่าได้อยู่บ่
สัญญาณก็ไม่นะนะคะทุกคน เหมือนปลาจะกินย้อน
เห็นบ่วะ ปาดไปหาตุกปิดเบิดเลยเก่งบ่เห็นไฟ
เนี่ยนะคะปลา
เหลืออยู่อันละเดี๋ยว
หมดตาไปหมดแล้ว
เออ
โอ้
เป่าดึงปานนั้น
ตัวที่
ก็จะยกสั่นที่ยกเสียงขึ้นแล้ว
ตัวที่สี่ค่ะทุกคน
อย่างเงี้ยมันติดในไพ่
ตอนนี้ก็น่าจะ หนึ่งทุ่มนิดๆนะคะ ตัวที่สี่
เฮ้ยของกูมันบักเลยว่ะ
ฟ้าเริ่มสลัวนิดนึงนะคะ
ที่เด็ดครับ
เนี่ยค่ะ ไซส์ประมาณ ถึงสามกิโลได้ไหม
ประมาณ
อืม
สองโลกว่า
สามลูก
สองถึงสามกิโลนะคะทุกคน
ปาดปวดหลังเลยว่ะ มาแล้วครับ จัดเองเลยไหนมาดูดิ ไส้สอง ลูกพี่ไส้สอง
จับเนี้ย
จับหยังกันยังขึ้นมาหลุดเลย
ต้องถม
นี่เนี่ยเกี่ยวเอาเนี่ย
เอา
เข้าป้าเนี่ย
โอ้ยโมเมนต์สองสามนิดนิด
หมอแบบบดีเลยว่ะหมอแบบบดีเลยนะ
โอ้ไหนครับคนตับหานเจี๊ยบ
นี่นะคะเมื่อกี้ช่วงที่ผ่านมานะทางอุบล ปลาเข้าสองตัวติดได้หนึ่งหลุดหนึ่งนะคะของเราปลาเข้าหนึ่งตัว วัดเมื่อกี้นี่แบบ กินไกลมากเลยค่ะทุกคนปลาแรงโคตรเยอะ เนาะ เนี่ยเรากำลังลงเบ็ดใหม่เลยค่ะ ตอนนี้ก็น่าจะสองทุ่มกว่า เราได้ปลา รวมตอนนี้ ห้าตัวค่ะทุกคนปลารวมห้าตัวตอนนี้ โอ้ปาดเหงื่อเลยค่ะทุกคน เหนื่อยมากวัดปลา
อยู่ต่อไปทางที่
<laughs> ก็ถือว่าปลาเข้าดีอยู่นะคะดีระดับหนึ่งเนาะ ถึงแม้ว่าจะกินห่างๆก็ ก็เข้าดีอยู่เนาะ ปลาก็ไซส์น่าจะสามโลขึ้นนะคะทุกคนบางตัวแบบไซส์ใหญ่ก็น่าจะเจ็ดแปดโลนะคะที่ตัวแรกของพ่อได้ เดี๋ยวรอชมตัวถัดไปนะคะทุกคน นี่นะคะเมื่อกี้ช่วงที่ผ่านมานะทางอุบล ปลาเข้าสองตัวติดได้หนึ่งหลุดหนึ่งนะคะของเราปลาเข้าหนึ่งตัว วัดเมื่อกี้นี่แบบ กินไกลมากเลยค่ะทุกคนปลาแรงโคตรเยอะ เนาะ เนี่ยเรากำลังลงเบ็ดใหม่เลยค่ะ ตอนนี้ก็น่าจะสองทุ่มกว่า เราได้ปลา รวมตอนนี้ ห้าตัวค่ะทุกคนปลารวมห้าตัวตอนนี้ โอ้ปาดเหงื่อเลยค่ะทุกคน เหนื่อยมากวัดปลา
อยู่ต่อไปทางที่
<laughs> ก็ถือว่าปลาเข้าดีอยู่นะคะ ดีระดับหนึ่งเนาะ ถึงแม้ว่าจะกินห่างๆก็ ก็เข้าดีอยู่เนาะ ปลาก็ไซส์น่าจะสามโลขึ้นนะคะ ทุกคนบางตัวแบบไซส์ใหญ่ก็น่าจะเจ็ดแปดโลนะคะ ที่ตัวแรกของพ่อได้ เดี๋ยวรอชมตัวถัดไปนะคะทุกคน ค่ะ
โอ้ย เฮ้ยจับให้เนี่ย
ได้อยู่เหมือนมันกินย้อน
อืม
ปลามันกินย้อนนะคะทุกคน โอ้ หลุด
โอ้หลุด
โอ
มึงเจอกู
้
ไอ้ที่อ่ะมันกระตุกน้ำเนี่ยอันนี้มันบ่ดี
ทุกคนดูวัดแบบอย่างโหด สองคันติด
พี่ใส่สวนอัดหัว
วัดโดยนามอสเมียผ้าหมาน Fishing นะคะทุกคน มาตรงนี้แหละ นี่นะคะปลา
ที่ข้าวัดหมดอัดเชล
มาแล้วค่ะทุกคน
หือ
รอดูนะคะ รอดูขนาดของปลาตอนนี้ก็น่าจะประมาณสี่ทุ่มกว่า
บอกได้
โอ้ โอ้ สุดยอด สุดยอดมือตัก ระดับโปรสั่งตรงมาจากอุบลราชธานีด้วยเซียนเก่ง
ไอ้ที่กวนเลขกู
อืม
มันใส่อีกเนี้ยใส่เปลี่ยนจริงๆ
อ่านั่นแหละ
หมายถึงว่ามันจะเปลี่ยนเปลี่ยนนะ
เฮ้ยหลุดพอดีไอ้เหี้ย
ก็เข้าไปอีกนิดนึงโอ
เออ
เออนี่ดิ้
โอ้เก็บบ่ได้รุดพอดี ยังเบ็ดง่างว่ะ
ไม่หรอก ใช่ไหม ไม่ใช่
บ่ง่างเลย
นี่นะคะทุกคนก็น่าจะประมาณสองถึงสาม
มาเนี่ยมาเนี่ยปวดหลัง
โลได้
ปวดหลังเลย
ปลากินห่างๆนะคะ หลังจากที่
ปวดหลังมาไหนเนี่ย
หลังจากเวลา สองทุ่มมาปลากินห่าง
ดึงกลับมันดึงกลับ
ว่าไม่โดน ตัวนี้ไหม
ย้อนย้อนย้อน
ข้างไหน ใกล้ๆผู้ต้องเฝ้า โอ้งาไผ่ยังงาบักไง
โอ
เว้ย้ แท้จริง
เรา นึกว่าปลากินนะคะทุกคน ที่แท้ <laughs> กิ่งไผ่ค่ะทุกคน
โอ้ขึ้นไปโหลดมอดดึงไปละ
เรียนของ
นึกว่าปลา
กูก็ว่าอยู่สับบ่มีเบี้ยอยู่
กินย้อนเนี่ย
<laughs> ทุกคน
กินย้อนกินย้อน